สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้จะพามาวัด คาปาซิเตอร์นะครับว่าอันไหนดีอันไหนเสีย ก็จะมีเปรียบเทียบให้ดูนะครับ2ตัว วิธีการวัดนะครับเราจะใช้มิเตอร์ที่เป็นดิจิตอลนะครับ ซึ่งมีย่านวัดคาปาซิเตอร์ก็คือตรงนี้ครับนี่เห็นไหมครับ นี่เลยนะครับตัวนี้ อันนี้อ่านค่าได้เท่าไหร่ก็เทียบกับบนสเปค nameplate ที่ตัว capa ได้เลย ถ้าค่ายืด หรือว่าไม่ได้ตามที่เขาพิมพ์ไว้นะครับบน ตัวอุปกรณ์ ก็แสดงว่าตัวนั้นเสีย อันนี้เราจะตั้ง ย่านวัดนะครับหน่วยจะเป็น NF นะครับ NF นาโนฟาราด เดี๋ยวมาลองดูตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้ วัดแล้วเป็นค่าเป็นศูนย์นะครับไม่ขึ้น ศูนย์ ก็แสดงว่าตัวนี้เสีย เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ อันนี้นะครับ อ่านค่า 34.65 นะครับ เห็นตัวเลขไหมครับกลับสายดู มันจะกระพริบ1ครั้งนะครับ 34.65 เท่าเดิม เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวอุปกรณ์ นี่นะครับ อุปกรณ์เขียนว่า35 ไมโครฟาราดนะครับ บวก 10 ทับลบ 5% ก็คือค่าต้องได้ใกล้เคียงกับ35นะครับ บวกลบเนี่ย 5% ได้ บวก 10 ลบ 5% นี่นะครับ อันนี้ก็แสดงว่าใช้ได้นะครับตัวนี้อันนี้เป็นของใหม่นะครับเอามาเปรียบเทียบวิธีวัดให้ดู อันนี้จะอยู่ในคอมเพรสเซอร์อยู่ในแอร์นะครับอยู่ในชุดคอยล์ร้อน ตัวนี้จะใช้ชุดคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ fixed speed อย่างแอร์มีอาการออกตัวไม่ได้หรือว่าคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะครับให้ตรวจเช็คตัวนี้ก่อนนะครับเบื้องต้น ส่วนใหญ่ก็จะเสียโดยอาการ ค่าตัวนี้เสียนะครับ การวัดนะครับจะใช้สำหรับพวกพัดลมอย่างนี้ก็ได้นะครับมันจะมีสีดำๆเป็นพลาสติก หลักการวัดเหมือนกัน เพื่อนๆช่างมือใหม่ก็ลองเอาไปฝึกวัดกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ